ครับผม วันนี้เมนูตอนเช้านี้นะครับ เราผัดกะเพรากันนะครับ ผัดกะเพรากินข้าวเช้ากันนะครับ มื้อนี้ผัดกะเพราครับผม ผัดกะเพรา น้ำมันเลย ปิดไฟแฮงไว้นะครับ ปิดไฟแรง วันนี้ผมจะเป็นผัดกะเพราสะโพกไก่นะครับ มันสิติดมัน มันยังสิแซ่บนะครับ วันนี้สิผัดกะเพราไก่นะครับ เฮาสิผัดเนื้อไก่ก่อนนะครับ แรก ว้าว คนส่วนมากเขาจะผัด เดี๋ยว คนส่วนมากสิผัดพริกกระเทียมก่อนนะครับ แต่ผมบ่ผัดพริกกระเทียมก่อน เพราะว่าผมย้านน้ำมันกระเด็นนะครับ ผมสิผัดเนื้อไก่ให้สุกก่อน เป็นเนื้อไก่สะโพก เป็นเนื้อสะโพกไก่นะครับ มันติดมันนิดๆ นะครับ ติดหนังติดมันนะครับ ผมสิรวนเนื้อไก่ไปก่อนแรกๆ นะครับ แต่ผมจั่งสิเอาพริกกับกระเทียมลง เพราะว่าคันเอาลงก่อนเนี่ย ผมย้านน้ำมันกระเด็น แต่ส่วนมากผมสิเอา แล้วแต่ไผถนัดเฮ็ดนะครับ ไผเฮ็ด อยากเฮ็ดจั่งใดสะดวกก็เฮ็ดจั่งซั้น แบบสไตล์ของผมก็เฮ็ดสไตล์ของผมนะครับ แต่ตกลงโดยรวมแล้วกะเพราไก่ครับผม พริกกระเทียมครับ เผ็ดๆ เลยครับ นี่ผมเอาเผ็ดๆ เลย ถ้าเรารู้สึกว่าไก่เราสุกแล้วนะ สำหรับผมก็สิปรุงรสเลยนะครับ ปรุงรสของผมก็จะมี ผงชูรสนะครับ ครับ น้ำมันหอยนะครับ ผมไม่ใส่น้ำปลานะครับ เอาน้ำมันหอย 2 ช้อนเลย ผมไม่ใส่น้ำปลา ผมจะใส่น้ำมันหอย 2 ช้อน เขามีความเค็มของเขาอยู่แล้วนะครับ นัวเค็มนะครับ น้ำมันหอย แซ่บ แซ่บสุด ท้ายแล้วนะครับ กะเพรามันเยอะๆ เลย กะเพราเยอะๆ เลยนะครับ หอมครับ หอม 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 หิวข้าวแล้ว ครับผม ก็เมนูนี้ก็จะเป็นกะเพราไก่สำเร็จแล้วนะครับ กะเพราไก่เฮา โอ้ หิวข้าวแล้วครับ หอม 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 เราจะใช้ไก่เป็นสะโพกไก่นะครับ จั่งสิมีติดหนังติดมันจักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนผมผัดกะเพราไก่ผมบ่ได้คือชาวบ้านเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นผัดพริกแล้วก็กระเทียมก่อนนะครับ หรือว่าเฮ็ดคือผมก็บ่รู้นะ แต่ของผมน่ะใส่พริกกับกระเทียมแล้ว น้ำมันเพิ่นกระเด็น ผมย้าน บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาเป็นผัดเนื้อไก่ให้มันสุกก่อนนะครับ แล้วก็จั่งเอาพริกกระเทียมลง แล้วก็พอได้ที่แล้วก็ปรุงรสครับผม ปรุงรสของผมก็สิมีผงชูรสหน่อยหนึ่ง น้ำมันหอยหลายจักหน่อยหนึ่ง เท่านั้นครับ ผมปรุงเท่านั้น เพราะว่าผมบ่ใส่น้ำปลา เพราะว่าน้ำมันหอยเขามีความนัวของเขาอยู่แล้วนะครับ ปรุงแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผม ครับผม เมนูของมื้อนี้ก็เป็นผัดกะเพรานะครับ มาครับเพื่อนๆ แซ่บๆ นำกันครับผม แซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวผมไปกินให้เบิ่งเลยครับ มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอกินข้าวก่อน หิวแฮงๆ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ